และที่เจ็ดสุนัตให้แก่บวชก่อนละหมาด อ่าสุนัตให้แก่บวชก่อนละหมาด ไอ้นี่นี่ นะ สุนัตให้แก่บวชก่อนละหมาดนี้เราต้องมาพิจารณา
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน นอในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد และที่เจ็ดสุนัตให้แก่บวชก่อนละหมาด อ่าสุนัตให้แก่บวชก่อนละหมาด ไอ้นี่นี่ นะ สุนัตให้แก่บวชก่อนละหมาดนี้เราต้องมาพิจารณา อืม ในกรณีที่ว่าถ้าเราแก่บวชอยู่นั้น ถ้าเดี๋ยวเราไม่ทันละหมาดญะมาอะห์หรือไม่ทันตักบีรอตุนอิหรอมนั้น อาพร้อมกับอิหมัม ไอ้นี่นี่ก็หมายความว่า ให้ไปทำละหมาดญะมาอะห์ก่อนนะแล้วหลังจากนั้นค่อยกลับมาแก้บวชทีหลัง นะนะแต่ว่า กอิหมัมเขาประกาศแล้วอิหมัมเขาวางแนวระบบไว้แล้วว่ากินกันโกนแก้บวชโกนเลยนะนะมึกถึงมึกเลยไปมายังอันนี้ก็ไม่ผือไร แต่ถ้าสมมติว่าอิหมัมว่ามาเลยนะอาจารย์ กาวักตูบังเลยก็มายังเลยสมมติว่า อ่าก็ ถ้าเราไม่ทันจะมาผมเขาก็เราคอยมาเกบวชทีหลัง นะ อ่าตรงนี้นี่ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ อืม เพราะว่าอิหมัมเหมือนกับมะมุมเลยเหมือนกันมันเหนื่อยเหมือนกันล่ะ <laughs> นะไม่เยอะก็ต้องเออกินน้ำกินเนี่ยกันก่อน อ่านี่คือเป็น อ่าสุนัตข้อที่หนึ่งอ่าข้อที่เจ็ด
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.